สวัสดีค่ะ พบกับครัวอร่อย by เจ๊ปานอีกแล้วนะคะ วันนี้เจ๊ปานจะมาทดสอบให้เพื่อนๆดูว่าทอดไข่เจียวแบบไหนที่เปลืองน้ำมันมากกว่ากัน ขั้นตอนง่ายๆ มี 2 วิธี เดี๋ยวมาติดตามดูกันค่ะ ทั้ง 2 วิธีจะใช้น้ำมันในขีดที่เท่ากันเลยนะคะ เพื่อนๆดูจากหนังยางหนังสติ๊กนะคะ แล้วก็ใช้ไข่เบอร์เดียวกัน เจ๊ปานใช้เบอร์0เบอร์ใหญ่เลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราเอาตอกไข่ก่อนเลยค่ะ ปรุงรสง่ายๆด้วยน้ำปลานะคะ แบบแรกเลยนะคะ เราจะทอดแบบไฟอ่อนมากๆเลย ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ หมดถ้วยเลยนะคะ ตีไข่เลยค่ะ เสร็จแล้วเทไข่ลงไปตอนที่น้ำมันยังไม่ร้อนเลยนะคะ ตอนนี้เจ๊ปานก็จะรอให้น้ำมันเขาร้อนก่อน เราไม่ต้องเร่งไฟนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้น้ำมันก็ร้อนขึ้นเรื่อยๆนะคะ ในขณะที่ยังเป็นไฟอ่อนอยู่ เจ๊ปานก็จะพยายามค่อยๆแซะเจียวไปเรื่อยๆนะคะ ไข่ก็เริ่มฟูขึ้นมาแล้วนะคะ แต่ว่าเนื้อไข่ที่มันก่อนหน้านี้มันจะด้านๆนิดนึงนะคะ ความร้อนมันก็จะระอุอยู่ในเนี้ย ฟูน่าทานมาก ไข่สุกแล้วเอาขึ้นได้เลยค่ะ เจ๊ปานจะเทน้ำมันกลับเข้าไปนะคะ แบบที่2เราจะตั้งไฟแรงแบบทอดไข่เจียวปกติเลยนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเลย ตีไข่เลยนะคะ ไฟร้อนแล้วใส่ไข่ลงไปเจียวเลยค่ะ ไฟแรงก็ไข่ฟูเร็วมากเลยนะคะ โอ้โห น่ากิน ทอดจนไข่สุกทั่วเลยนะคะ ไข่สุกแล้วดับไฟได้เลยค่ะ เรามาดูผลลัพธ์น้ำมันแบบที่2นะคะ ทอดไฟแรง เพื่อนๆดูนะคะ ขีดน้ำมัน อันนี้เป็นแบบไฟอ่อน อันนี้เป็นแบบไฟแรง ลองขยับ หนังสติ๊กนะคะ เห็นความแตกต่างเลยนะคะว่าแบบไฟอ่อนเนี่ยเปลืองน้ำมันน้อยกว่าแบบใช้ไฟแรงนะคะ ชิมรสชาติของน้ำมันไฟอ่อนนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง มันก็อร่อยนะคะ แต่ว่าตัวไข่มันจะด้านๆหน่อย แต่ว่าไม่อมน้ำมัน อันนี้ทอดไข่เจียวแบบไฟแรงเลยนะคะเพื่อนๆ รสชาติไข่เป็นยังไงบ้าง อันนี้ไข่นุ่มฟูอร่อย แต่ว่ามีอมน้ำมันค่ะ เพื่อนๆลองไปทอดดูนะคะ เพื่อนๆชอบที่จะใช้ไฟอ่อน แต่ไม่อมน้ำมัน หรือว่าจะใช้ไฟแรง แต่ว่าอมน้ำมันแล้วก็เปลืองน้ำมันกว่า เจ๊ปานขอตัวไปทานไข่เจียวก่อนนะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ